สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 นะครับ เดือนสิงหาปี 64 วันนี้วันแม่นะฮะ ก็จะมาอัปเดต ผมนะครับที่ได้ทำจากไลโอนะครับซึ่งใช้นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นธีมผมที่มันขึ้นที่มันเริ่มหนาขึ้นนะครับแล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เมื่อก่อนนี้ผมตรงนี้จะแหวกขึ้นนะครับ ผมเคยเล่าไปแล้วว่าใช้ยารักษาโรคสะเก็ดเงินเมื่อตอนขี้ผึ้งไป28ตอนเด็กๆตอนสมัยเรียนเทคนิคนะครับปี 40 มันแหว่งไปเลยแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย ตอนนี้กลับมาเห็นไหมครับมีตีมผมเข้ามาไลๆ ก็ตอนนี้ขวดที่3กำลังจะหมดนะฮะตอนนี้กำลังสั่งขวดที่4แล้วเดี๋ยวจะรีวิว ให้ดูนะครับตอนนี้ใกล้หมดแล้วขวดที่3นะครับผมที่ขึ้นผมใช้ได้ด้านหน้าช่วงนี้นะครับ ส่วนช่วงบนนี้จะเป็นผมปลูกผมครับซึ่งผมขึ้น เต็มหมดแล้วนะครับก็ถ้าดูจากปกติจะไม่เห็น แล้วนะครับว่า งั้นแต่ถ้าดูจากกล้องส่องอาจจะมองเห็นบ้างแต่ว่าถ้าเป็นดูแบบปกติจะไม่เห็นว่าหัวล้านนะครับก็ถือว่า 50,000 นี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ว่าตั้งแต่ต้นจนจบถ่ายให้ดูว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับเพราะผมถ่ายไว้ ก็หลายภาพอยู่เหมือนกันนะครับก็ตั้ง ช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาว่าผมขึ้นหนาแค่ไหน ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ดูว่าไลโอนะครับ ก็ขึ้นประมาณนี้ครับช่วงนี้ก็เป็นโปรโมชั่นแถมนะครับผมก็ซื้อมาอีก4ขวด ก็ใช้ได้อีก จริงขวดนึงเขาใช้ได้2เดือนนะครับแต่ว่าผมก็ใช้ประมาณเดือนกว่าๆเดือนหนึ่งใช้เยอะครับ แต่จริงเราฉีดได้เสมอเลยนะฮะแต่ว่าดูแล้ว เยอะมากครับไรผมนะครับ แต่เราอยากให้ไรผมตรงนี้นะครับมันเป็นเส้นใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เส้นใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นว่ามันขึ้นนะครับก็ขอให้มันขึ้นเถอะเราลองดูซิว่า เราทดลองกันยาวๆว่า4ขวดตอนนี้ผมจะลองสั่งขวดที่4ขวดที่5ที่6มา ก็คือครบขวดที่4ที่5แล้วจะขึ้นแค่ไหนอาจจะหยุดลองใช้หรือว่าไม่หยุด โอเคครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ